บอสคะ ชื่อศิรินาถเป็นชื่อของใครคะ ใช่ภรรยาบอสหรือเปล่าคะ
อ๋อไม่ใช่ครับอ่ะเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังครับ ชื่อศิรินาถเป็นชื่อของคุณอาลูกสาวคนสุดท้องของคุณปู่คุณย่าครับ คุณปู่คุณย่ามีลูกชายสี่คนแล้วก็ลูกสาวหนึ่งคนครับ คุณปู่คุณย่าได้เริ่มเปิดร้านเฟอร์นิเจอร์ห้องแถวเล็กๆที่ถนนช้างม้อยเมื่อปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด และได้นำชื่อลูกสาวคนสุดท้องมาเป็นชื่อร้านว่าศิรินาถจำหน่ายเฟอร์นิเจอร์ และได้อยู่คู่คนเชียงใหม่ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาจนกระทั่งปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ครอบครัวของเราได้ตัดสินใจย้ายและขยายร้านมาอยู่ที่ถนนวงแหวนรอบสามสันทราย และได้มีการ rebranding ชื่อร้าน โดยยังคงชื่อศิรินาถไว้ แต่ว่าเพิ่มคำว่า Smart Home เข้าไปกลายเป็น Sirinath SmartHome
เพราะอะไรคะ
เพราะมันคล้องจองกันครับ
แล้วมีอุปกรณ์อะไรเกี่ยวกับสมาร์ทโฮมไหมคะ
ไม่มีอะไรครับ มีแต่เฟอร์นิเจอร์ มีเฟอร์นิเจอร์บ้านเฟอร์นิเจอร์สำนักงานครับ
แล้วไม่กลัวคนเข้าใจผิดเหรอคะ
คงไม่เป็นไรมั้งครับ Apple ก็ยังไม่ได้ขายผลไม้เลย